โรงพยาบาลนครพิงค์เปิดให้บริการคลินิกกัญชาทางการแพทย์ ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบันมีผู้ป่วยได้รับกัญชาทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อย ราย พบว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ป่วยมะเร็งระยะท้าย จึงมีการศึกษาเก็บข้อมูลเบื้องต้นแบบย้อนหลัง หรือ retrospective study ถึงผลของการได้รับกัญชาทางการแพทย์ ในผู้ป่วยมะเร็งระยะท้ายที่เข้ารับการรักษาที่คลินิกมะเร็งประคับประคองและกัญชา ศูนย์มะเร็งโรงพยาบาลนครพิงค์ พบว่าผู้ป่วยที่ได้รับกัญชา มีอัตราการรอดชีวิตที่สูงกว่า และมีน้ำหนักตัวเพิ่มมากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้กัญชา โดยพบผลข้างเคียงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ทั้งนี้กลุ่มที่ได้กัญชาเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีคะแนนความสามารถในการช่วยเหลือตัวเองที่สูงกว่า และมีอัตราการได้รับยาเคมีบำบัดที่มากกว่า จึงยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนว่าอัตราการรอดชีวิตที่ดีกว่า เป็นผลจากกัญชา หรือยาเคมีบำบัด หรือทั้งสองอย่างร่วมกัน ซึ่งต้องการการศึกษาแบบไปข้างหน้าเพิ่มเติมต่อไปค่ะ ปัจจุบันเราใช้กัญชาทางการแพทย์ เพื่อลดอาการคลื่นไส้อาเจียนจากยาเคมีบำบัด หรือใช้เพิ่มคุณภาพชีวิต ช่วยให้กินได้นอนหลับดีลดอาการปวด แต่ไม่ได้ใช้กัญชาเพื่อรักษาโรคมะเร็งโดยตรง ดังนั้นเราจึงสามารถใช้กัญชาทางการแพทย์ในผู้ป่วยระยะท้ายได้อย่างปลอดภัย ภายใต้การดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และต้องมีการรักษาแผนปัจจุบันร่วมด้วยเสมอค่ะ